โอเค
นี่ก็บอกว่า
โอเคอันนี้เป็นเป็นดวงดวงผมนะครับ
ไปลองดู
คนวันศุกร์ เอ่อราหูเป็นกาลี อันนี้ก็คือ
ต่อ ต่อร่างกายได้เลย
อย่างที่ถามว่า อันนี้คือตัวอย่างของเจ็ดเสียกับสองเสีย คือผมเป็นมะเร็ง เจ็ดเสียยังไง เจ็ดตกกินะตกกะลีนะครับ สองเป็นกาลี เพราะว่าคนวันศุกร์ราหูเป็นกาลี เป็นกาลีเดช อ่ะอันนี้ อันนี้คือตัวอย่างของคนที่เจ็ดและสองเสีย ผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ทีนี้เอ่อ คือสู่ขิตอย่างที่บอกว่าเมื่อเมื่อวานตอนเช้าเรียนไปเนี่ยทักษะทักษะจรเราดูอายุจร อายุจรตอนนี้ผมอายุสามย่างสามสิบเก้า สามห้า สามห้า เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามแปดสามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
เขาเอามาให้ดูตัวเองว่าเสียภาษีเสีย
ตอนนี้ผมตกลาภะทีนี้เอ่อ ต้องเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยเป็นมะเร็งตั้งแต่ปีปีน้ำท่วม ห้าสี่รอบ แล้วก็ตอนนั้นหายแล้วมันเป็นเขาเรียก recur กลับมาแล้วมันก็กระจาย ทีนี้พอมันกระจายเนี่ย เอ่อผมก็ถามหมออันนี้สรุปรวบรัดเลยนะว่ามันขึ้นไปที่ก้านสมองมันทำอะไรได้ไม่มากแล้วด้วยความที่เอ่อ หมอที่รักษาผมอะเป็นเพื่อนกันผมก็ถามตรงๆว่าอายุผมเนี่ยอายุขัยผมอยู่ประมาณได้ประมาณกี่ปี เขาก็บอกว่าโดยเฉลี่ยก็คือแปดถึงสิบสองเดือนอย่างเก่งสองปีณตอนที่ผมเริ่มเรียนเริ่มเรียนกับอาจารย์เนี่ยคือ ช่วงนั้น คาดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยเข้าสู่ถามอาจารย์ว่าเนี่ยพอปีหน้าที่ครบเลนส์ของมันคือสองปีเนี่ย อายุจรผมจะตกพยายาม อายุจรผมจะตกพยายาม แล้ว แล้วดูทักษะนะครับปีเนี้ยเจ็ด เอ่อ ปีนี้ผมอายุสามสิบเก้าย่างสามสิบเก้า เก้าบวกเป็นสิบ สิบสองนะครับเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามก็คือหนึ่งสองสาม พอลงตากลางชิ่งลงล่างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นปีนี้กาลีผมคือเจ็ด ปีนะเป็นกาลีอริเป็นกาลี แล้วก็ ภาษา แต่ทีนี้ดูดูปีหน้า ปีหน้าปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้ผมลงสามสามใช่ไหมครับสามลงลงตากลางเพราะฉะนั้นปีหน้าผมจะขึ้นข้างบน
โทษนะคะ
อันนี้เข้าใจไหมผมรวบรัดเลยเนาะ
เข้าใจค่ะ ได้เอาได้
ขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นอะไรเป็นกาลี อ่ะหนึ่งเป็นกาลีแล้วอายุจรตกตรงเนี้ยอันนี้กำลังของกาลี ปีหน้ามันก็ตรงตามที่หนึ่งคือที่คุยกับหมอมีแล้วก็ใน
เรียกว่าเอา
ในดวงอันนี้เรียกเรียกดวง แล้วก็ <coughs> เสวยแทรกเดี๋ยวเสวยแทรกยกไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ดู แต่เนี้ยอันเนี้ยคือดวงขาด หมายถึงว่าดวง
เอามะนาว
ดวงโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ย
มะนาว
เพราะว่าภพเสียทักษะเสีย แต่ทีเนี้ยมีมีความหวังนิดนึงตรงที่ว่า มันชิ่งล่าง แล้วเจ็ดเจ็ดปีหน้า ถ้าอันนี้เป็นกาลีอันนี้จะเป็นสี อันนี้อันนี้คือ คือตอนแรกเนี่ย <coughs> เมื่อปีที่แล้วมันก็ก็ดูเพราะว่าหมอบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยสองปีไม่เกิน อย่างสองปีก็คือเนี่ยปีหน้าก็จะน่ากลัว ประมาณนี้
อันนี้ยังไม่เอาบุหรี่แลกเล่นนะ
เพราะฉะนั้น <coughs> อันเนี้ยถ้าเจอในดวงคนอื่นบางทีมันจะไม่ใช่ลักษณะถึงตายเพราะอย่างที่อาจารย์พูดว่ามันต้องดูก่อนว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มอย่างเงี้ยป่วยมันมีโอกาสแต่ถ้าคนที่ลงแบบเนี้ยอันเนี้ยชัดเจนว่าดวงตกแน่นอน
แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
อะไรที่มีทางแก้
มันมันคืออันเนี้ยมันมันตามดวง
ครูถามแล้วว่าครูถามแล้วว่าโอมถ้าโอมจะไปโอมจะไปแบบไหนบอกผมก็จะนอนแล้วก็หลับไปเลย
คือด้วยความที่มันมันขึ้นไปก้านสมองอันนี้ในทางในทางวิทยาศาสตร์มันก็คือเอ่อมันเป็นส่วนควบคุมการหายใจขณะ ผมจะมีโอกาสที่หลับแล้ว หลับไปเลย
แต่มันมีเลขสิบสามด้วยนะ
เนี่ยแล้วเห็นเห็นไหมครับว่า
หรือแนะนำยาสมุนไพรตัวเนี้ย
ว่ากาลีตรงเนี้ยแล้วกาลีมรณะ
ของมิเตอร์สำอาง
มันก็จะชัด เนี่ยแล้วมรณะชิ่งเนี่ยไม่ชิ่งไหนเลย อยู่ย้ำที่
มีเลขสิบสามด้วยนะโอมสิบสามโอเลข
สิบสาม คืออันเนี้ยถ้าดูพื้นดวงถ้าเราพื้นดวงอ่ะมันจะรู้ว่าว่าว่าผมผมเองก็สร้างปัญหาให้กับที่บ้าน คือช่วง ช่วงเด็กๆเลย มันก็จะเป็นลักษณะทรงเนี้ย เพราะหกมันชนหก แล้วหกเจ็ดเนี่ยมันเขาเป็นคู่คู่ศัตรู
แล้วปีหน้าที่เจ็ดเป็นสีมันบอกอะไรได้บ้างอะคะในเรื่องดี
เอ่อ บอกในเรื่องดีๆคืออันเนี้ยถีนะมันแปลว่าความยากความไม่ครบ อริแปลว่าอุปสรรคปัญหา อันนี้คือถ้าตีความอันนี้คือตีความในเชิง ในเชิงเราเห็นอย่างเงี้ยมันหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ได้เจ็บปวดทรมานมากหรือว่าไปอย่างสบาย เพราะว่าเจ็ดมันหมายถึงว่าโทษทุกข์ลำบากตรากตรำอะไร พอเจ็ดมันสวยเจ็ดมันเป็นสีอะถ้าเรามองว่าเออมันมันมันมีให้ให้ตายก็จะอาจจะตายอย่างสบาย อ่ะทีนี้ เรามาดูอย่างอื่นเพราะว่า ตายมันชัดแล้วอย่างเงี้ยผมเป็นคนดวงที่เป็นดวง Naree อุปถัมภ์ตลอด สองห้า
เอามา
แล้วก็เอ่อ เนี่ยมาตาเป็นสี สี ก็ถือว่าเป็นดวง ถ้าไม่ได้มองเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยผมก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างสบายดวง
แล้วมีพี่น้องกี่คนครับ
มีสองคนครับมีน้องชาย
ห้องเรามีแผ่นทะเบียนรถ สี่ สี่หนึ่งเจ็ดเก้าไหม หนึ่งขอไข่ทอทงสี่หนึ่งเจ็ดเก้าไม่มีเนาะ
อันอันนี้อะพูดถึงว่ามันเป็นมะเร็งนะ
ไม่มีค่ะ
พ่อแม่เป็นบ้างหรือเปล่าทางรุ่นมี
มีครับมีมีกรรมพันธุ์ผมมีกรรมพันธุ์น้าสาวผมเป็นแต่ว่าแกก็ตัดออกคือแกอยู่เยอรมันแล้วเขาก็ตัดออกแต่แต่คือผมมีมีกรรมพันธุ์ทางตากับ
มีใช่ไหม
อันนี้ชัดว่าเนี่ย เพราะว่าเจ็ดเจ็ดเสีย คำว่าเจ็ดเสียเนี่ยเพราะมันตกภพเสียแล้วก็ทักษะมันก็ไม่ค่อยดีนักมันเป็นเหมือนผู้สห
ดูอยู่ไม่ค่อยดูไม่ดู
เลย อันนี้ก็คืออันนี้ให้เรียนเป็นเป็นเป็น
น่าต้องมา
case study ว่าที่อาจารย์บอกว่าเจ็ดเสียคนจะเป็นมะเร็งเจ็ดต้องเสีย เพราะว่าเจ็ดคือกรรมพันธุ์หมายถึงโรคที่เป็นโรคระยะยาวโรคที่เรื้อรัง นี่คือความหมายของเจ็ด พอสองเสียเนี่ยสองคือน้ำผมก็คือมะเร็งต่อมต่อมน้ำเหลือง สองเป็นการปอด นี่มีอะไร เนี่ยแล้วมันก็ชิ่ง ผมมาเสียเงินแน่นอนไงถ้าถ้าถ้ารักษา พนัง มีอะไรอีกไหม
นะลูกจะไปวางไหน
มันจะไม่ได้ไปเลย
อะไรนะ ไปไหนนะ
คืออย่างนี้ครับมันมีทริคของอาจารย์ก็คือ พอ ปีนี้ผมต้องได้ไปเพราะปีปีนี้อาทิตย์เป็นสี มรณะเป็นสี ถ้ามรณะหรือสุภาพเป็นสีเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ ปีไหนจรมาเป็นสี ซึ่งผมอาจจะไปมาหลายปีแล้วมันก็จะมีเหตุไม่ให้ได้ไป ติดโควิดพอใกล้ๆจะไปก็ก็ป่วย เอ่อ อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นเห็นชัดในดวงผมคือ ผมมาสี่สวยสี่เป็นลาภะเพราะฉะนั้นผมจะได้ลาภหรือทำอะไรได้ดีเกี่ยวกับการพูดการสื่อสาร การ การใช้ภาษา สี่แล้วเป็นฐานราชาโชคสี่ห้า เนี่ยงานเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าผมสอนหรือผมอะไรเงี้ยมักจะให้เหมือนมักจะให้คุณมักจะทำได้ดี ลาภะสหชาก็เป็นพวกของการติดต่อการสื่อสารการพูดคุย อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดดาวสี่สวย คนส่วนใหญ่ที่จะเจอที่คนถามเยอะว่าเป็นหมอดูได้ไหมสองสองดาวหลักๆที่เราจะต้องดูว่าต้องไม่เสียหรือต้องไม่ไม่ไม่มีจุดด่างพร้อยคือดาวพุธกับดาวพฤหัส
ดาวพุธกับดาวอะไร
พฤหัสครับ เพราะพุธมันหมายถึงการการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการโต้ตอบ ถ้าหมอดูคนไหนพุธเสียมันจะกลายเป็นว่าหนึ่งพูดไม่เก่งสื่อสารไม่เก่งอะไรเพราะฉะนั้นมันก็ในหลักเหตุและผลความเป็นจริงคนพูดไม่เก่งสื่อสารไม่เก่งอ่ะหมอดูเป็นหมอดูก็ลำบาก
ต้องหาสองคนเขา ต้อง มีหารสอง
ฐานสิบสองอ่ะมันไม่ชัดครับ
มันจะมี มีเสียงอะไร
ฐานฐานฐานเออคืออันเนี้ยมันในเชิงกรณีว่า
อ้าวแล้วสี่ไม่ตกลงนะที่มันบอกทีแรกเลยนะ
เสีย ต้องมี
หมอดูอะโหราศาสตร์มันมีหลายศาสตร์ศาสตร์อักขระเลขยันต์ศาสตร์ที่ใช้เซนส์ศาสตร์ที่ใช้ใช้การสื่อสารในเชิงในเชิงปรัชญา คือถ้าห้าไม่สวยอ่ะมันหมายถึงว่าการเรียนรู้การศึกษาการความแตกฉานมันก็จะเสียหาย ทีนี้ในบางคนที่มีที่มีราหู ราหูต้องเป็นโซนพวกอักขระเลขยันต์นะครับ
ใช่ ใช่สามหารสอง
มันก็จะ
สามแปดอะไรอย่างเงี้ย
คือคือสิบสองสวยก็ได้ครับแต่สิบสองสวยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเวทไปในทางศาสตร์ที่มันเป็นไสยศาสตร์ มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ใช่โหราศาสตร์เท่าไหร่
นะ ไม่มีอะไร
แต่ไม่ต้องมีก็ได้
ครับ อย่างอันเนี้ยอันนี้คือในส่วนตัวผมอะผมไม่สนใจในเชิงไสยศาสตร์เพราะว่าราหูเป็นการเรียน ราหู อันเนี้ยส่วนตัวเลยคือผมผมชอบในทางเชิงแบบโหราศาสตร์แต่ถ้าถามว่าเป็นพวกอักขระเลขยันต์มนต์คาถาอย่างเงี้ยผมไม่ไม่อินไม่สนใจ สิบสอง สิบสองสาม สามฐานสิบสอง สามฐานเก้า ถ้ายิ่งอยู่ในภพสุภาเนี่ยยิ่งชัด สุภากัมมะ พวกนี้จะเป็นสายสายสายคุณไสยสายไสยศาสตร์สายแบบสักน้ำมัน
มันไม่มีหรอก ไม่มี
เข้า
ฮะ
มันเป็นดวง Naree อุปถัมภ์
มันมันมัน ดำและขาว หนึ่งสาม
แฟนผมเป็นสีสี ผมได้คู่ดี มาตลอด <laughs> คู่อุปถัมภ์
เราพูดถามใครอ่ะ ฮะ
แต่ปีหน้าเนี่ย คู่ผมจรมาเป็นกาลี แต่นี้
อืม ไม่จำไม่ได้แล้วนะ
ประมาณนี้นะครับ ถ้าอันนี้คือคร่าวๆดูดูอันนี้อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าอันเนี้ยในดวงคนป่วยมันจะดูง่ายดูเห็น เพราะว่าเรารู้กรอบเวลา อย่างหมอบอกมาว่าช่วงสองปีเราก็มาดู ปีนี้ยังถือว่าโอเคไม่ลงมา แต่ว่าปีหน้าเนี่ยทั้งพยายาและต่างๆหายนะ
สมมุติว่าถ้าผ่านไม่ได้ล่ะคะ
ถ้าถ้าผ่านไปได้คือถามว่ามันมีเกณฑ์ผ่านไปได้ไหมด้วยความที่มันชิ่งชิ่งสีเนี่ยมันถามว่ามันก็คงมีเปอร์เซ็นต์เราเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะรอดแต่ว่าอย่างที่รอดแล้วแล้วแล้วดูต่อเนื่องใน ในโซนแทรกเนี่ยผมก็จะไป เสียอีกทีคือ สี่สิบสามปีนะ
อ๋อกลับมาที่เดิม
ใช่เพราะว่าสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ย่างนี่อันนี้คืออายุย่างมันก็คือสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่
ถีนะอ่ะ
ในปีนี้
ตกถีนะ
ซึ่งถามว่ามันก็ relate สัมพันธ์ต่อเนื่องเพราะว่าหมอบอกว่ามันก็มีในกรณีที่ ไม่ไม่หยุดคือ extend ออกไปได้ไม่ใช่สองปีห้าปีสิบปีมีแต่ว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ห้าปีก็คือปี ซึ่งก็ตกภพเสียเป็นปีนะแล้วก็ก็ต้องไปดูว่าปีนั้นนะเจ็ดเป็นกาลีหรือเปล่าถ้าเจ็ดกาลีก็ก็โอกาสสูง
เริ่มได้แล้วนะถีนะไม่ดี
ก็คือต้องตามจรไปเรื่อย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นดวงดวงผมที่ขึ้นที่ขึ้นใน test อะไรที่พอจะชัด
ถีนะดี สุภะดีค่ะ เออเริ่มได้แล้วนะ
มันเห็นชัด
แก้ไหมคะ
<laughs>
ไม่
อะไรนะ
คือไอ้วิธีแก้มันก็มีหลากหลายคนมันเป็นเรื่องของการให้กำลังใจ บางคนก็บอกว่าเออไปบวชหาเวลาไปบวชเพราะว่ามันเท่ากับไอ้ในเชิงความคิดไปบวชเนี่ยมันหมายถึงว่าตายจากเพศฆราวาส เข้าไปสู่เพศบรรพชิตมันก็คือเป็นการแก้เคล็ดว่าอ่ะกลัวจะตายก็คือให้ตายจากเพศฆราวาสไปแล้วไปเกิดใหม่เกิดในเพศบรรพชิต
ก็ก็
อันนี้คือหลักการคิด
ก็
ผมขอถาม
ก็มีคนน่ะเป็นโรค
คุณเป็นมะเร็งเนี่ยก่อนที่คุณจะรู้ว่าคุณเป็นมะเร็งเนี่ยอาการมันฟ้องยังไง
หมอบอกว่าตาย เชื่อไหมเขา
เอ่ออาการชัดของผมอ่ะคือสามอย่างเขาเรียก
ฆ่าชาไปบวช การฝึกการฝึกลมหายใจที่ทำให้การใจที่ร่างกาย
B symptom คือพอดีนะตอนนั้นอ่ะผมมีแฟนเป็นหมอ
จนทุกวันนี้ยังไม่ตาย
ผมถึงบอกผมผมมาได้แฟนดีนะปีที่น้ำท่วมอ่ะผมรู้
ก็มันเหมือนกับการการทิ้งเพศ
ใช
เร็ว
ฆราวาส
่
เพราะว่าอยู่กับแฟนแล้วแฟนสังเกตหนึ่งคือ นอนผมนอนอ่ะแอร์เย็นเฉียบเลยนะแต่ว่าที่นอนผมเปียกหมายถึงผมอ่ะเป็นเป็นน้ำเลยเหมือนคนเอาน้ำเทใส่ที่นอนอันนั้นคืออาการแรกเขาเรียก B symptom ครับแล้วก็น้ำหนักลด
เรียกอะไร
B symptom อันนี้เป็นภาษาโหราศาสตร์ใช่ครับ
ไม่ซึม
B symptom มันจะเป็นลักษณะชัด
มันร้อนในตัว
ของ ของอาการ ของอาการมะเร็งต่อมไทรอยด์ ครับ เอ่อแล้วก็น้ำหนักลดเดือนเดียวผมน้ำหนักลดเกือบสิบโล กินไม่ได้เนี่ยชัด แต่ว่าด้วยความที่รู้เร็ว ก็เลยรักษาแล้วมันก็เนี่ยสิบปีพอดีเพราะว่าโดยโดยโดยหลักวิชาโดยสถิติเขาบอกว่ามะเร็งอ่ะมันจะ reset ทุกสิบปี
แล้วแล้วคุณหมอได้ห้ามเรื่องอาหารไหมคะ
ก็หลักๆก็ก็ห้ามแต่ว่าเอ่อหลักๆคือเนื้อเนื้อที่เป็น processed food พวกแปรรูปทั้งหลายแล้วก็เนย งด ครับแต่อย่างอื่นก็ผมก็กิน พวกของย่าง
แล้วน้องได้ฝึกลมหายใจทุกวันหรือเปล่า
ก็จริงๆ <laughs> ผมเพิ่งมาสนใจดูแลตัวเองก็ตอนที่มาเรียนโหราศาสตร์นี่
เพราะว่าเพราะว่าออกซิเจน มะเร็งกลัว
ครับก็ก็จะมีก็จะมีเรื่องของทำสมาธิทำอะไร
มะเร็งกลัวออกซิเจนเพราะการฝึกสมาธิเนี่ยจิตมันพักแล้วมันจะมีออกซิเจนเข้าปอด
น้องก็ทำไม่ได้อย่างนั้นโหราศาสตร์ยังไม่สอนบวช
แล้วอย่าไปกินแป้งเยอะเพราะแป้งเป็นอาหารของมะเร็ง
คือในทางในทางคนโบราณเนี่ยผมถือว่ามันจับพลัดจุกจับผลูเพราะว่าผมไม่ได้คิดมาเรียนโหราศาสตร์เลยไม่เคยมีความคิดเลย แล้วก็ไอ้จังหวะเขาบอกดวงพวกเนี้ยถ้าได้เรียนโหราเพราะว่าเขาถือว่าโหราศาสตร์เป็นกาลี วิชาโหราศาสตร์เนี่ยเป็นวิชากาลี มันก็เลยตรงดวงว่าดวงที่เจอชนกาลีทั้งหลายแล้วปีนั้นนะมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มันเลยถือว่าตรงดวงตรงที่ว่ามันจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกาลีทีนี้มันก็ใช้ว่าไอ้โหราศาสตร์นี่แหละเป็นกาลีกาลีอย่างอื่นจะได้หายไป อันนี้คือวิธีการการคิด
แก้แก้
วิธีการแก้
<laughs> ใช่
เพราะเรื่องของเรื่องคือผมด้วยความที่ผมป่วยผมไม่ได้ทำงานเลยตอนนี้ก็อยู่บ้านจริงๆหกสอง
ผมขอถามหน่อยว่ามะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะที่เดียวหรือว่ามันไปทั่วร่างกาย
มันแล้วแต่ชนิดมะเร็ง
ของคุณนี่
ของผมเป็นต่อมน้ำเหลืองแล้วมันกระจาย กระจายเข้า คือเวลาเวลาเป็นมะเร็งปุ๊บอะเข้าสู่ระยะกระจายมันจะกระจายไปสาม สามระบบหลักๆคือไปปอด ไปกระดูกแล้วก็ไปสมอง ครับ
เป็นร้ายแรง เป็นมาตั้งแต่ไหนเนี่ย
เนี่ย ระยะไหนอะ
อันนี้สอนอะไรเพิ่ม
เป็นมาสิบปีแล้ว
เหลือกี่นาที
เยอะยี่สิบ มีอะไรมีมีคำถามเพิ่มเติม
หนังสือหนังสือ
แฟน
กระดูกอะไรอ่ะ
แฟนเป็นหมอ
หนังสือ
แล้วโชคดี
กระดูกสีเหลืองอ่ะกระดูกกระดูกขอบสีเหลืองมีกันหมดแล้วใช่ไหม
แล้วนี่เขาหกสองอยู่บ้านเฉยๆกินกินนอนนอน
โอเค
หนูก็เลยดูของหนูมีหกสองไหมไม่มี
เดี๋ยวจะให้โอม
ดีแล้วนี่เธออ้อมดีแล้วเธอจะโชคดี
คีโมคีโมใช่แต่ว่าคืออันเนี้ยผม
เธอนั่งกินกินนอนนอนเธอไม่ออกไปไหน
ผมไม่ได้รักษาแบบอะไรเพราะว่าพอมันเป็น
อย่างนี้นะ
หกสองเนี่ย
ตำแหน่งก้านสมองต่อให้ฉายแสงก็มีโอกาส
ไม่น่าจะอยู่บ้านอะที่เขาเจออะ
แล้วก็ผ่าก็เพราะว่า คุณหมอก็พูดแล้วว่าถ้าต่อให้ผ่าตัดอะโอกาสกลับมา
มีอ่ะ เนี่ยคนตัดตามทำงานอ่ะสามเจ็ดเนี้ย
ไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเควันศุกร์เหรอ
ยานี่ไม่สามารถช่วยได้เลย
ก็ช่วยช่วยได้ระดับหนึ่ง
ไหนดูดิ
ผมใช้ยาพวก
นิสัยนิสัยอ๋อนิสัยเรา
มีห้า
เออ เราไม่มี
ก็ก็ทุกวันนี้ครับเพราะปกติกลับการกลับไปหาหมอเนี่ย
ปีห้า สี่
จริงๆหมอก็บอกว่า หมอก็ยังตกใจถือว่าเป็นเคสคนไข้ที่ที่การโตของของก้อนเนื้อในสมองช้ามาก
ไม่เครียดไง
ใช่ยา ใช่ใช่ครับมันก็คือการรักษาตอนนี้หมอพูดแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดแต่ว่าคือชะลอ
ถ้าถ้าเธอไม่เครียดเนี่ย มันเคยมีคนถามฉันว่าทำไมฉันไม่ค่อยน่าเกลียด คือฉันตัดเป็นไงหมายถึงว่าฉันไม่เคยเครียด
มีใครสงสัยอะไรอยากรู้น้องโอม
ในชีวิตเราแม่งเจออะไรมันเคยคิดนะว่าถ้าเป็นคนเคยคิด
ว่ามีใครสงสัยอะไรไหมเกี่ยวกับมะเร็งที่
เราเนี่ยคิดว่า เราเนี่ยน่าฆ่าตัวตาย
อืม
ในสิ่ง